อึ๊บ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้บ่าวโจสิพามาเบิ่งบักหุ่งครับ เตรียมถุงมาบักอย่างดีด้วยนี่มาเบิ่งบักหุ่งก่อนพี่น้อง สะออนอีหลีพี่น้องเบิ่งดีแล้วเป็นออนซ่อนครับพี่หลี ต้นน้อยๆแหมเบิ่งนี่แหม นี่ต้นน้อยๆแหมแต่ว่าเบิ่งที่ล่ะ ลูกเขาครับใหญ่ส่ำใดครับผู้ใดเฮ็ดตัวใดก็ยังต้นบักหุ่งนี่ถือว่าสุดยอดอีหลีพี่น้องเห็นบ่ ต้นน้อยๆร่างกายน้อยๆสามารถแบกรับภาระได้แบบบักอย่างหลายครับ นี่คือต้นบักหุ่งนะครับบ่ฮู้ว่าพันธุ์อิหยังครับหน่วยใหญ่อีหลี เบิ่งทีละแต่ละลูกแต่ละหน่วยครับ ถือว่าเป็น อ่าต้นไม้ที่ ทนแล้วก็แข็งแรงอีกต้นหนึ่งครับ เบิ่งภายนอกอาจจะบอบบางนะครับ ผม แต่ว่าภายในเขาอาจจะมีอหย่างความแข็งแรงพยุงเพื่อเฮ็ดให้ลูกเขาเนี่ย ลูกใหญ่ลูกสุกได้นะครับ ผมเนาะเปรียบเสมือนมนุษย์แม่นะครับเนาะ ที่เลี้ยงลูกมานะครับ ตัวน้อยๆสามารถเลี้ยงลูกให้ใหญ่ได้นะครับ นี่แหละได้ข้อคิดข้อหนึ่งครับ จากต้นบักหุ่งนะครับเนาะ แต่ว่าอ่อนซ่อนดีๆมื้อนี้บ่าวโจสิ มาเก็บ หน่วยสุกไปฝากผู้เฒ่าครับพี่น้อง เมื่อที่ละสุกแล้วพร้อมกินแล้วครับนี่ นอกจากที่เอาไปกินแล้วเดี๋ยวเอาในมันไปขยายพันธุ์ต่อครับ โอ้ใหญ่แห้งอีกที เอา บิดไม่พี่น้องเหมือนกันเนอะ ถ่ายรูปไง หนึ่งสอง
เอา
อุ้ย คือรุดง่ายแต่บัดเนี่ย
มันสุกคัก
อืมสุกคักอีดีพี่น้อง คุณน่ะ เอาหน่วยหนึงเอาหน่วยหนึงเนี่ยวางก่อน เอาอีกครับอุ้ย เบิ่งที่ละพี่น้องบ่ได้ใส่แห้งหยังเลยครับพี่น้องนี่เห็นบ่ อุ้ยตัวน้อยแต่เขาสามารถพยุงลูกเขาได้ แข็งแรงครับ เอา ไม่มี บ่ได้ใส่แห้งเลยครับหลุดหลุดวุ้นน่ะเห็นบ่นั่น อุ้ย บ่ได้ใส่แห้งเลยจับหน่อยเดียวก็หลุดแล้วนี่ เบิ่งที่ละ
เอา
อืมหลุดขวนเขานะ นี่ครับ ต้นหน่วยหนึ่งเอา ปึ๊บพุ่นอ่ะ จะหน่วยใหญ่พี่น้องเลย
เอาหน่อยเฮิมๆนำแหน่
อืม เอาเดี๋ยวต่อไปเอาให้เพิ่มครับ อันนี้มัน เอาไว้สักสามสี่มื้อมันก็สุกแล้วนี่หน่วยเพิ่มเพิ่มเลย
บ่ต้องหมุนดิ ต่อเอาแหมหักกึก เออ นั่นแหละ
อืม อืม อ่อนซ้อนครับอ่อนซ้อนเนี่ยพี่น้องเลย เอาอีกบ่เอาต้นไหนไป
อันนี้อะ
เอาเอาอีกหน่อยนึง เพิ่มเพิ่ม เอาเบื้องต้นผีเบื้องต้นผีต้นผีต้นนึงครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ใหญ่เกินพี่น้องเอาหน่วยใหญ่ต้นตัวนี้ด้วย
พันธุ์เดียวกันนะมั้ง
น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันนี่แหละพี่น้อง
มันมันดำๆเนาะมันมันแต่มันไม่ใช่แขกดำ
เชื่อโอ้
<laughs>
โหแต่อ่อนซ้อนให้พี่น้อง มันมันเฮิมไปเลยนี่ เอาไว้ในเพิ่นบ่กินครับ มันหลายคักหลายเนี่ย หน่วยว่ามันหน่วยน้อยๆนี่หน่วยใหญ่ครับนี่แน่ เบิ่งเด้อสิใส่ถุงปุ๋ยเดี๋ยวบ่
อันนี้ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ไปเอาพันธุ์นั้นหน่อยพันธุ์ตำ
เอาพันธุ์ตำเนาะอันนี้อันนี้เป็นบักหุ่งกินสุกครับบ่รู้ว่าตำสิแซ่บบ่แต่ว่าตัวนี้นี่ เบิ่งทรงสิตำแซ่บกว่าครับ ตัวนี้เอาไปตำครับพี่น้อง เอาเหลือกเอาหน่วยใหญ่สุดแล้วนี่ นี่ครับ เนี่ยสังเกตเบิ่งเวลาดีด
อืม มันจะป๊อกป๊อก
ดังป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยแสดงว่าตำแซ่บครับบ่ตำแซ่บมันกรอบ
อะไรนั่นน้ำอะไรนั่นในงองอน่ะ
นี่บ่
เออ
นี่
นั่นน่ะ
นี่นะ
เออ โอ้ย ทีนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้ด้วยมันคนละพันธุ์อันนี้เอาลูกสุกไปขยาย
อีกบ่ คนละพันดิ เอา
อืม
เอาเอาในสุกก่อนเนาะในสุกนี่เอาไปเป็นพันธุ์ขยายครับ
เป็นพันธุ์ขยาย
เอาหน่วยนี่ไปตำบ่
เออ เดี๋ยวระวังหลุด
แก่แล้วนี่
มันมิ่งเออ
เอา โอ้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาหมองเดียวได้บ่หลายตัวเลยมามา
กระสอบ
อันดับแรกอะเอาเอาเอาหน่วย
หน่วยดิบ
หน่วยดิบใส่อันถุงไว้ก่อนครับเพราะว่า เอาหน่วยสุกไปใส่เลยมันสิ เละ นะครับ เป็นขายอะไรหลายบาทอยู่นี่
บ่ บ่ค่อยมักได้ปานใด
นี่ คนนะ แต่ส่วนมากเพิ่นนั่นเอาไปกินสุกกันแหละผู้เฒ่านี่
มันไม่มันกินไม่ทันมันไม่ใช่ฮอลแลนด์ไง
อืม
ก็ลูกนึงมันก็อิ่ม
หน่วยเดียวกินได้เบิด
อืม
ครอบครัวเลยครับเนี่ย
เอากลับไปได้ละบาดนี้
แบกแล้วบัดนี้ คือ คือว่าครับพี่น้อง
<laughs>
เอาต่อไปก็สิแบกไปขึ้นรถครับ โอ้
หนักส่ำเมียบ่น่ะ อ่าลองเบิ่ง
โห
หนักกว่าบ่
หนักเขาเมียกับแบกนั่นน่ะ อุ๊ยอุ้ยอุ้ยหลุด เอา โอเคครับพี่น้อง ไม่เยี่ยมสวนเพิ่นก็บอกบอกฮงได้กลับบ้านแล้วครับไปบ่ต้องเจ้าของดอกขอเพิ่นกลับครับ ไปพี่น้องครับ ได้บอกฮงแล้วก็กลับบ้านเฮา เอาไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ แต่กล้องยางดีแล้วว่าตกสะพานได้เลย นี่แหละพี่น้อง มาหาญาติพี่น้องกับซ้ำนี่แหละเพิ่นบ่มีหยังให้ครับเพิ่นปลูกหยังเพิ่นก็บอกว่าเอาไปโลดเพิ่นว่า เห็นบักฮุงอยู่ข้างกัน โค่นเถียงหน้าครับเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เบ็ดเอาเลย จากเท่าใดเท่าใดก็เอามาเอามาเลยเพิ่นว่า พอดีได้ถุงปุ๋ยมาถุงหนึ่งครับเลย ยัดใส่เตรียมออดหลอดครับทั้งหมดหน่วยสุกหน่วยดิบครับแต่มันมีอีกถุงนี่ก็จะเอาเตรียมถุงกันแหละมึงส่งนี่ เพิ่นบอกกันเลยครับ